สวัสดี พี่น้องสายยกนะครับวันนี้เราก็พา นะคันน้อยหอยสัง นะครับ มายก นะรถ6ล้อนะครับ นำส่งนะ สมุทรสาคร นะครับ เนี่ยคันน้อยหอยสังเรานะครับ ยก สุดยอด ประธานบอกว่าสุดยอดนะฮะ love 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 นี่ประธานเราฮะ สายฮาครับ ประธานเราต้องตรวจดูงาน ทุกเคสนะครับเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เสียหายน้อยที่สุดนะครับทีมงานพงศกร พรุ่งนี้ก็งานใหญ่นะครับวันอังคารก็ จองตัวแล้วนะฮะงานใหญ่เหมือนกัน ต้องใช้รถสไลด์นะยก ขึ้นรถสไลด์อีกทีหนึ่งนะครับนี่คือการทำงานของ ท่านประธานใหญ่ของเราฮะพงศกรนะฮะหรือพี่โต้งหรือเฮียโต้งก็ได้ครับ บางทีใน Messenger นะครับในเพจเราอาจตอบไม่ทันนะครับถ้ายังไงสะดวก หรือจะสอบถามหรือว่าปรึกษาโทรตามหมายเลขได้ให้เลยนะครับ นะวันนี้เราก็พาเสือเหลืองฮะน้อยหอยสังเรานะฮะมา ลุยงานใหญ่ฮะ เนี่ย นะครับ ช่างเรากำลังถอดเพลานะครับ อุ้ย